ไง ไง แค่ intro เปิดตัวนี่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ intro โคตรเท่ฮะเป็นเกมที่ intro โคตรเท่เกมหนึ่งเลยนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมือถือที่น่าสนใจนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Line Battle Heroes นั่นเองนะครับผม ก็เห็นเขาบอกมาว่าเกมนี้มีระบบการต่อสู้แบบเกม MOBA นะฮะ เออผมผมเกิดความสนใจในเกมนี้มากครับแบบว่าการต่อสู้แบบเกม MOBA มันจะอยู่ในมือถือได้ยังไง เออผมนี่รีบโหลดมาเล่นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบต่างๆ ภายในเกมกันนะครับผมโอเคกดเล่นนะผมอยู่โวสี่นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ตัวละครเราดูตรงมุมซ้ายบนนะฮะก็เลเวลสิบแล้วนะครับ ตัวละครของผมนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นชื่อของผมนะฮะใครรวยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าใครรวย ส่วนฮีโร่ต่างๆนะฮะก็จะมี stat อะไรที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมนะฮะเราสามารถใส่อาวุธให้เขาได้นะครับผมอาวุธก็สามารถอัปเกรดได้นะฮะก็เป็นระบบเกมที่ ก็หลายๆเกมก็มีประมาณนี้เนาะแต่ฮีโร่แต่ละตัวนะครับก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมนะฮะก็จะมีพวกภารกิจประจำวงประจำวันอะไรให้ทำนะครับผม นี่ฮะภารกิจอะไรต่างๆคร่าวๆฮะ login ประจำวันนั่นเองฮะยิ่ง login เราก็ยิ่งได้ของเทพๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม กิจกรรมนะฮะก็พวกกิจกรรมการเติมเงินต่างๆ เติมเงินครั้งแรกนะฮะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เติมเลยนะครับผม โอเค แล้วก็มาดูอะไรเนี่ย ต้อนรับผู้เล่นนะฮะก็จะมีพวกเหมือนเป็นพวกกิจกรรม เลเวลอะไรพวกนี้นะฮะ กดรับของโหมดของเกมนี้ก็จะมีหลายโหมดนะฮะอย่างโหมดลุยด่านนะฮะก็ลุยด่านเพื่อเก็บเลเวลเก็บของแล้วก็ ปลดล็อกโหมดต่างๆนั่นเองนะครับผมโหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด วี เอส นะฮะหรือว่าโหมด พี วี พี นั่นเองนะครับผมก็จะมีสองด่านให้เลือกนะฮะก็จะเป็นด่านสะพานมรณะกับเขาห้าธาตุนั่นเองนะครับผม อันนี้ clan นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกมั้งนะต้องเลเวลยี่สิบห้าก่อนนะฮะ อันนี้อะไรอันดับ อันดับตอนนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกเหมือนกันนะประจนภัยก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะเพื่อให้เราเล่นเพื่อความสนุกนะฮะ ก็ตามหาผู้กล้านี่ก็จะเป็นแบบสามารถเปิดฟรีได้นะฮะแล้วก็จะสุ่มพวกผู้กล้าหรือว่าฮีโร่ของเรานั่นเองนะฮะถ้าเราเปิดแบบพันแปดก็จะได้ฮีโร่แบบสามดาวแบบชัวร์ๆนั่นเอง นะตาเทพนะครับตาเทพเหมือนเป็นพวกตามหาอาวุธนะฮะอ่า อันนี้ผมกดไปเลยฮะก็จะได้ของฟรีมา แล้วก็จะรอประมาณหนึ่งวันนะฮะยี่สิบสองชั่วโมงนะฮะก็จะได้จับฟรีอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม สำหรับชุมนุมท้อเซียนนะครับก็จะเปิดเป็นเวลานะครับถ้าเกิดเรามากดรับเนี่ยเราก็จะได้พลังงานนะฮะเอาไว้ลงดันเอาไว้ ทำภารกิจแล้วแต่เรานะฮะปริศนากองไฟ ปริศนากองไฟนี่คล้ายๆกับปริศนาสายฟ้าแลบปะอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะผมขอลองเล่นดูก่อน อะไรเนี่ยจีนมีชนชั้นทั้งหมดกี่ชนชาติโอ้โห ใครจะไปรู้เนี่ยมีจับเวลาด้วยเอาหกสิบแล้วกันเอาผิด <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยยากอะ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดโอ้โห ถามผมผมเก่งดาราศาสตร์อยู่แล้วผมดาวอังคารนะฮะ <laughs> ดาวศุกร์เฮ้ยมีให้เล่นอย่างนี้ด้วยอ่ะโอลิมปิกฤดูร้อนสองพันแปดจัดขึ้นที่ใดโอ้โหสองพันแปดโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหปักกิ่งแล้วกัน โอ้ถูก <laughs> ถูกเฉย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราลองไป ตะลุยด่านกันดูฮะ ตะลุยด่านนี่ต้องบอกว่าสนุกนะเดี๋ยวเราลองมาทำได้แบบสามดาวดีกว่านะเขาบอกว่าทำลายฐานศัตรูกวาดล้างอย่างน้อยหนึ่งทีมป้อมปราการของคุณมี เอช พี คงเหลือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้เรารักษาป้อมปราการอ๋อนี่ไง อันนี้ผ่านด่านแต่ว่าจะเป็นแนว MOBA นะฮะฉะนั้นเราไปเลยครับผม ทำลายป้อมปราการของเขาฮะเหมือนเกม MOBA ทั่วไปฮะฉะนั้นเราต้องทำลายป้อมปราการของเขาให้ได้นั่นเองนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ไงอัญเชิญอัญเชิญบอสอัญเชิญอัญเชิญลูกน้อง stun ห้ามหนีห้ามหนี โอ้โหไอ้นี่ถึกมากฮะนี่ไงแล้วไงอ่ะ ฮีโร่เราโหดครับผมตีป้อมมันฮะตีให้แหกครับผม ถ้าเกิดลูกน้องทีมเราถ้าถ้าเกิดเลือดมันลดเนี่ยมันชอบถอยไปตั้งหลักเองนะ นี่ไงปา skill ไปดิ ฮิวครับผมฮิวให้ตัวเองได้ฮะประโยชน์ของเจ้าตัวผู้หญิงนี้ โอเคตีตีป้อมแม่เลยตีป้อมแม่ตีป้อมแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องทีมฝั่งเราทำไมไปเดือดอย่างนั้นน่ะ นี่ไง stun นี่ไงปาปาเรียบร้อยเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายโอ้โหมันยืนในบ้านฮะมันเด้งเลือดตีบ้านมันดีกว่าครับผม อ่าเรียบร้อยฮะ ชนะไปด้วยความสวยงามฮะหลังจากที่เราเลเวลขึ้นนะฮะจะสังเกตได้ว่ามันจะมีลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะฮะกับพวกฮีโร่ของเรานะฮะ เราสามารถกดอัพ item ให้เขาได้นะครับผมนี่กดอัพไปทั้งหมดเลยนะฮะเพิ่ม stat เพิ่ม status นั่นเองนะฮะ นี่กดเพิ่มไปทั้งหมดเลยฮะ อ่าเยี่ยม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  โอเคกดอัปเกรดไปทั้งหมดเลยเพื่อความแข็งแกร่งนะฮะ นะพลังต่อสู้รวมนะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะตอนนี้พลังต่อสู้รวมของผมอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าเราจะสามารถสู้กับเขาได้หรือเปล่านะฮะโอเคเรามาเจอกับคนนี้ฮะเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมไปเลยฮะพลังต่างกันไม่มากครับผม มาดูกันว่าผมจะสู้กับเขาได้หรือเปล่าฮะโอ้โหแล้วฮีโร่เขาก็ไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกันนะ โหดใช้เล่นเหมือนกันนะฮะ อ่า ด่านนี้จะต่างจากด่านสะพานมรณะคือมันจะมีสองเลนนะฮะแต่ผมจะไปเลนล่างแล้วกัน อันนี้ผมบังคับเองนะผมไม่ได้ auto นะฮะ เราต้องบังคับเองนะถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมถ้าเรา auto เนี่ยแน่นอนว่าสู้เขาไม่ได้แน่นอนฮะ รู้สึกว่าจะมีคนมานะทีมเขาโอ้โหมาล่างสองตัวเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ไงเสก summon มาปาดาวกระจายดาวกระจายดาวกระจายไม่ตายเออตายเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่งเอาหนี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 เหรอหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอยิงอ่ะ ปาดาวกระจาย โอ้ยเดี๋ยวป้อมยิงป้อมยิงฮะถอยก่อนหาฮิวเลือดได้ครับผม โอเคยิงป้อมไปเลย นะตีป้อมไปฮะเราสามารถสลับสลับกับลูกน้องเราได้นะว่าเราจะบังคับตัวไหนนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันพุ่งชน นี่มันอะไรมันอะไรกันนักกันหนาครับผมนี่ยังไงฮะเสก summon มาฮะตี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 สตง stun ตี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 ไม่ตายฮะตีป้อมดีกว่าครับผม ถ้าเรารู้สึกว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เราไม่ต้องฝืนฮะเรามาเอาป้อมเขาดีกว่าเพราะว่าเกมถ้าเกิดเป็นแนว MOBA แน่นอนว่าชนะกันที่ป้อมนะฮะต่อให้คุณฆ่าได้เป็นล้านคุณป้อมตีป้อมไม่แตกก็เท่านั้นนะผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน stun ไม่ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน นี่ไงมาปาไปปาไป stun stun ยกให้เพื่อนเสก summon มาเรียบร้อย สวยงามครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องเราเหมือนจะเป็นรองเฮ้ยแต่ทำไมมันมาเยอะกันน่ะรู้สึกว่าปอนปล่อยเลนบนเลยเหรอ เก็บเก็บอะไรได้ไหมเนี่ยมันน้องไม่ใช่ของเก็บนะ โอเคฮิว เรามีฮิวนะฮะ โอ้รู้สึกว่าทีมเขาจะโยกมานะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งโอ้โห เฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยมันอะไรกันนักกันหนาเอาไงอ่ะหนึ่งหนึ่งบ้าล่ะหนึ่งหนึ่งบ้าล่ะหนึ่งหนึ่งบ้าล่ะ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ตีไงเสก summon เรามี summon เราต้องใช้เป็นประโยชน์ฮะฮิวฮิวสู้มาดิฮิวสู้แล้วไงอ่ะฮิวสู้มาดิตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ล้มดังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเป็นไงบ้างฮะโอ้โหข้างบนก็ มีสุดก็จะมีคนมาต่อต่อกรด้วยนะ ดัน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 เอา stun ไปครับผมนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยบอสฉลาด ทีมมันฮะบอทมันฉลาดอยู่ฮะพอสมควร แน่นอนว่าขึ้นขึ้นชื่อว่า MOBA เนี่ย จบยากจบยากกันอยู่เหมือนกันนะอยู่ที่กลยุทธ์เทคนิคการเล่นของแต่ละคนด้วยนะครับผม stun stun ดิ stun นี่ไง stun ปาไปดิปาไปดินี่ไงมันเจ็บนะมันเจ็บนะมันจะตายนะแต่ว่าไม่เอาฮะไม่เสี่ยงฮะ นี่ฮะตีป้อมดีกว่าตีป้อมดีกว่าเกมชนะกันที่ป้อมครับผมใจหมาเกมมิ่งเว้ย ใจหมาเกมมิ่งเว้ย โอเคตอนนี้เราทะลุทะลวงนะฮะทะลุทะลวง นี่ไงนี่ไงปาดาวกระจายไป อุ้ยแช่แข็งอีกละ แช่แข็งเหรอแช่แข็งเหรอต้องโดน stun ต้องโดน stun นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เป็นไงล่ะ ไม่ใช้ได้ฮะผมชอบเกมแนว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 นี้แหละฮะแบบใช้ใช้สมองนิดนึงฮะแบบวางกลยุทธ์นะฮะ นี่เราก็ต้องรอพวก summon ของเราฮะพวกลูกน้องตัวเล็กๆของเรานะฮะเราจะวิ่งไปตีฐานแม่ถ้าเราตีตรงนี้แตกก็น่าจะชนะแล้วนะน่าจะเป็นฐานแม่มันละตรงนี้นะครับผมเฮ้ยนี่ไงมันมันมา มันมายกอีกแล้วมันมา skill force เอาไว้นี่ไง นี่ไง skill ไปโอ้โหเดี๋ยวโดนลุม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะนายเอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะฆ่าสองเลยปะล่ะตีป้อมแม่ตีป้อมแม่ดิตีป้อมแม่ตีป้อมแม่ตีป้อมแม่ไม่สนใจตีป้อมแม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stun stun โอ้ยเดี๋ยวมันยกมันยกนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวฮิวสู้ฮิวสู้เอาไงล่ะฮิวสู้แล้วอ่ะฮิวสู้แล้วอ่ะแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงกล้วยทอด สวย นะฮะอัญเชิญ summon นะผมตีบ้านแม่ตีบ้านแม่ตีบ้านแม่อย่างเดียวตีบ้านแม่อย่างเดียว เรียบร้อยฮะ นี่ฮะมันวัดกันที่ step อย่างนี้ฮะ นี่ฮะสกอร์แปดต่อศูนย์นั่นเองนะครับผม ชนะไปด้วยความสวยงามฮะ อ่า นี่ฮะ มันต้องมีจังหวะเข้าจังหวะออกฮะการเล่นเกมแนว MOBA นะฮะ ก็อืมก็น่าสนใจฮะเกมนี้ก็ลองเล่นดูก็ ค่อนข้างสนุกฮะ ก็เพื่อนๆลองมาเล่นดูกันได้นะครับผม สำหรับ ไลน์ Battle Heroes นั่นเองนะฮะ ก็ขึ้นชื่อว่าเกมของ ไลน์ นะคุณภาพอยู่แล้วฮะก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมลองเปิดใจเล่นอะไรใหม่ๆนะก็สนุกเหมือนกันนะครับผม โอเคส่วนคลิปนี้ผมคงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย แบตจะหมดไอ้บ้า